คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิวเนียนแซ่อุยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานร่วมกันในคืนนี้มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้อาจารย์ถากรสมขันเงินให้คุณสำราญจันทรพิทักษ์ให้คุณซิ่วเนียนแซ่อุยให้คุณอุไรวรรณสุนทรมาลัย จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจารึกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับ แล้วก็คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากนี้ได้แล้วครับ
เวลานายอาบน้ำก็นั่งมองที่หัวตะลิ่ง ความคิดเกิดขึ้นมาในทางบาป จัดการซะเถอะนะ ก็กระสอบทราย กระสอบทรายคิดยังไงฮะบุพเจตนาต้องการให้มันจมน้ำตายนี่ฮะ สร้างเอากระสอบทรายไปไว้ที่หัวสะพาน แล้วเรียกเจ้าสุนัขมา เสร็จแม้เจ้าสุนัขมันก็ดีใจนะ ไปดูเจ้านายอาบน้ำเรือโดนปลาโดนขว้างวันนี้เจ้านายเรียกให้มาหานะฮะ ดีใจลี่ก็ไปหาเลยนางก็เอา เชือกผูกกระสอบทรายผูกคอแล้วก็ผลัก สุนัขก็จมน้ำตาย สุนัขก็จมน้ำตาย นะฮะ อันนี้ลายหนึ่ง อีกลายหนึ่ง เป็นเด็กเลี้ยงโค เจ็ดคนนะฮะเด็กเลี้ยงโค แล้วก็โคที่จะไปเลี้ยงเนี่ย ไปไปเจ็ดแห่งแต่ละที่แต่ละที่ วันหนึ่งก็ไล่จับเหี้ย เหี้ยมันก็หนีลงไปในรู ก็ช่วยกันกลิ้งเอาก้อนหินมาปิดเอาไม้ทับไว้ไม่ให้มันออก วันรุ่งขึ้นก็ลืมแล้ว เจ็ดวันกลับมานึกคือได้เฮ้ยคราวก่อนเนี่ย เราช่วยกันผลักก้อนหินปิดรูไว้ไม่ให้มันออกตอนนี้มันคงแย่แล้วมั้งช่วยกันผลักเอาหินออก ช่วยกันผลักหินออก แล้วก็มันก็ออกมาหมดเรี่ยวหมดแรงไม่มีอาหารจะกินฮะ ก็เอามือลูบหลังไปเถอะนะเจ้าเราไม่ทำอะไรเจ้าหรอกตกลงไม่ได้ฆ่าเขา อ่าไม่ได้ฆ่าเขา อ่าอีกรายหนึ่ง ชาวนา อ่าชาวนาก็ เทียมโค โคโคนี่วัวหรือควาย โค ควายวัวหรือควายโค <laughs> เอา ผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ยผมคิดหนักนะฮะ อ่า <laughs> สี่แยกสะพานควายนะฮะ <laughs> เออกับสถานียันเกราะบางกระบือเนี่ย เอบางกระบือกับกับสะพานควายนี่มันยังไงกันแน่ผมก็งงอยู่ไหม <laughs> เวลาผมไปถึงบางกระบือเอ๊ะมันบางกระบือหรือบางควาย <laughs> ไปถึงสะพานควายนี่มันสะพานควายหรือสะพานกระบือ <laughs> คิดหนักเหมือนกันนะ เออชาวนาพวกเนี้ยไถนา นะโคมันก็ไม่เอา ไถไถไปมันนอน ไถไถไปมันก็นอน ชาวนาพวกนี้ก็ นะอ้าวมึงอยากจะนอนก็นอนไปแกไปเอาคะเน็ตฟางอ่ะ พันพันพันแล้วมาพันโคไฟจุดเผามันเลยมันอยากนอนนะ โคถูกไฟคลอกตาย นะสามรายเนี่ยนะฮะ นั่นคือนิ่งของอดีตกรรมที่เคยทำไว้ถึงคราวมาปัจจุบันในชาตินี้เป็นไงครับ นะฮะ ผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นภรรยาในเรือเกิดมาเนี่ยฮะ เป็นภรรยาในเรือเรือวิ่งไปกลางสมุทร หยุดเรือไม่วิ่งแล้วครับหยุดทันทีแล้วครับ นายเรือใหญ่ก็ เรือเราต้องมีใครเป็นกาลกินีเข้าหนึ่งคนเขาถือนะฮะถ้าเรามีกาลณีขึ้นใน กาลกินีเกิดขึ้นนะนะฮะเขาจะต้องเรือจะต้องหยุดไม่วิ่ง ก็จัดการจับฉลาก ฉลากนี่ตกไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ตลอดถึงสามครั้ง ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาในเรือซึ่งเป็นสาววัยสิบหกปี สาวสวยมากนะ ในเรือจับทำฉลากเองนะฮะ ก็มาตกที่ภรรยาของตนเอง เรื่องในที่สุดบอกว่าเราจะทนดูคนวินาศไปทั้งหมดไม่ได้ ลงมติให้เอาผู้หญิงคนนี้ นะ ลอยแพให้จมน้ำไป จัดการลอยแพ ในเรือก็บอกเราเห็นภรรยาเราลอยไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงช่วยหาทางที่ไม่ให้เราเห็น บัดนี้ทั้งหมดให้ถ่วงน้ำให้จมไปเลย เหมือนกรรมที่ตนเองสร้างไว้ นะกรรมอะไรที่จะต้องทำให้เขาตัดสินใจว่าถ่วงให้มันจมน้ำไปเลย นั่นคือกรรมที่ตนเองได้กระทำไว้นะครับ นะสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ภิกขุ เจ็ดลูก นะฮะบวชแล้วนะฮะเดินทางไป เพื่อจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเดินทางไประหว่างทางก็ไปขออาศัยพักอยู่ที่ถ้ำวัดหนึ่งวัดหนึ่งเขาไม่มีกุฏิให้พักถ้ำเนี่ยว่าง ก็ตกลงเข้าไปพักในถ้ำทั้งเจ็ดองค์ พอเข้าไปในพักในเจ็ดองค์แล้วตื่นเช้ามาหาทางออกบิณฑบาตไม่ได้ ก้อนหินมาปิดปากถ้ำครับ ชาวบ้านทั้งพระมาช่วยกันกลิ้งเอาหินออกออกไม่ได้เลยครับตลอดเจ็ดวัน พอวันที่เจ็ดก้อนหินกลิ้งออกเองออกได้ พระที่ออกมาก็ หมดแรงอดเปลี้ยเพลียแรงเลยฮะ นะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถามบุพกรรมของตน นะฮะ ถามบุพกรรมของตน ฝ่ายเรือที่ ผู้หญิงถูกจมน้ำก็มีพระโดยสารเรือไปด้วย นำความเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้า ภิกษุอีกกลุ่มหนึ่งไปบินไปฉันภัตตาหารในเรือนของกุดุมพี นะผลปรากฏว่าฉันภัตตาหารเสร็จไฟลุกไฟไหม้ท้ายครัวกระจุกไฟนะลอยไปในอากาศนะ กระจุกไฟนะฮะเสวียนนะเสวียนที่ท้ายครัวนะลอยไปในอากาศไฟลุกไปมีกาตัวหนึ่งบินมาเอาคอไปคล้องกระจุกไฟ ถูกไฟลุกลวกหล่น ลงมาตาย ต่อหน้าพระทั้งหลาย ปัญหาเกิดขึ้น นำปัญหาเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้า นะภิกษุเจ็ดรูปไปถามพุทธเจ้า ก็ทราบว่าตนเองเคยอดีตชาติเป็นเด็กเลี้ยงโค นะไล่ต้อนเหี้ยให้ไปอยู่ในรู แล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดคนเนี่ยฮะกลิ้ง เจ็ดคนนี้ก็ไปบวชด้วยกันเห็นไหม ทำกรรมร่วมกันก็ต้องไปถูก ขังติดอยู่ในถ้ำด้วยกันทั้งเจ็ด ขังเหี้ยตัวเดียว เวลากรรมให้ผลนะเจ็ดคนไปติดอยู่ในถ้ำเพราะอะไรครับเพราะเจ็ดคนทำกรรมในอารมณ์เดียวกันต้องการให้เขาไม่ออกด้วยกัน ต้องการให้เขาออกไม่ได้ด้วยกันก็เวลากรรมตามทันก็ออกไม่ได้เจ็ดวันนี้ทรมานนะฮะ ไม่มีข้าวจะกินไม่มีน้ำจะกินเจ็ดวันนะ นะนั่นกรรมที่ทำไว้นะฮะ ฉะนั้น ภิกขุทั้งสามฝ่ายฝ่ายหนึ่งออกจากถ้ำเจ็ดองค์ฝ่ายหนึ่งโดยสารเรือมาอีกฝ่ายหนึ่งก็ ไปฉันยังเรือนกุดุมพี เข้าเฝ้าพุทธเจ้าถามบุพกรรมของ บุคคลทั้งสามประเภทเนี่ย พระพุทธเจ้าเล่าให้ฟัง นะ เล่าให้ฟังภิกษุเจ็ดรูปก็เคยเป็นอดีต เลี้ยงโค นะ เลี้ยงโค ไล่เหี้ยไปปิดภาพไว้กรรมนั้นตามทัน นะฝ่ายที่ถูก เป็นภรรยาในเรือก็คือเคยถ่วงน้ำ สุนัขให้จมตาย นะส่วนชาวนาที่ไถนาเอาคเน็ต มัดโค ไฟคลอกก็คือมาเกิดเป็นกา เกิดเป็นกา แต่นี่เจตนาเป็นไงครับเรามามองเจตนาในเราเรียนเรื่องกรรมแล้วนะฮะ เจตนา ทำกรรมไว้อย่างไรฮะ ได้รับผลของการอย่างนั้นนะนั้นเจตนาต้องการให้เขาจมน้ำตาย นี่ครับบุพเจตนาจิตจะทะลุไปไงฮะสร้าง รูปให้เขาจมน้ำตาย ต้องการถ่วงน้ำ นะเวลากรรมตามทัน มติที่ในที่ประชุมว่าต้องเอาถ่วงเอากระสอบทรายถ่วงให้นางจมตายไปเลย อันนั้นคือเจตนาที่ เป็นผลของกรรมที่ตนเองได้ทำไว้ เอาคเนตฟางมัดโค แล้วไฟจุดให้มันคลอกตาย ถึงคราวกรรมจะตามทันแม้บินไปในอากาศฮะ กระจุกไฟยังลอยคอยอยู่ในอากาศเอาคอไปสวมกระจุกไฟก็ถูกไฟคลอกตายลงมา นั่นคือเราต้องรู้นะฮะ กรรม บุพเจตนาคิดอะไรไว้ และทำไปตามความคิดกรรมนั้นสำเร็จแล้วก็ได้รับผล ของกรรม จันก็แต่ละคนนี่ไม่ใช่เพิ่งรับกรรมชาตินี้นะ แต่ละฝ่ายเนี่ยร้อยชาติก็มีสิบสี่ชาติก็มีนะห้าสิบชาติก็มี ไม่ใช่ชาติเดียวนะฮะ กรรมที่ทำลงไปแล้วเนี่ยให้ผลอย่างน้อยเนี่ยห้าร้อยชาติครับ อย่างน้อยนะฮะห้าร้อยชาติ ดังนั้นเจตนาต้องการอะไร ผลมันให้ห้าร้อยชาติแต่ลัดนิ้วเดียวเนี่ยแสนโกฏชาตินะฮะ ถ้าไม่มีกรรมอื่นมาตัดรอนนะฮะ มันจะต้องให้ผลถึงแสนโกฏชาติแต่ถ้ามีกรรมอื่นมาตัดรอนด้วยกำลังเขามันอ่อนลงก็ ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยชาติ ดูแพะใช่ครับ จำได้ใช่ไหมฮะ เออ มีใครยังไม่เคยได้ฟังเรื่องแพะมั้งนะ เออ มีแต่ยกมือนะ <laughs> เห็นที่จะต้องเล่าเรื่องแพะให้ฟังนะ เออ แพะเนี่ยเขาระลึกชาติได้นะว่าเขาเนี่ยถูกตัดคอมาแล้วสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาติชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเขา ก็เลยเป็นไปเกิดในอยู่ในกลุ่มแพะที่ที่สาปาโมกเลี้ยงไว้ ที่สาปาโมกคิดจะทำพิธีบูชายัญ แหมมีภาพถ่ายที่เรื่องตามรอยบาทพระศาสดานะ ไม่รู้ใครเอามาให้ผมนะชุดหนึ่งนะ ผมไปฉายดูตอนที่เขาทำพิธีบูชายันนะ เขามัดคอแพะนะครับแล้วก็ลากเข้าไปนะฮะโถแพะมัน มันมันเบรกตัวเองนะขี้มันไหลนะฮะโปรดออกมาเลยนะฮะโถนะความกลัวนะฮะ แต่เราดูแล้วก็แต่ก่อนเองเขาทำเขาอย่างไร เองก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้นนะฮะ ดูแล้วน่าสลดใจนะฮะเขาก็ลาก ทิสาปโมกก็มีความคิดว่าจะต้องเอาแพะ มาตัดคอ นะทำพิธีบูชายันบูชายันก็คือทำบุญของพิธีพราหมณ์นะ พราหมณ์เขามีพิธีทำบุญใหญ่นะฮะ ฆ่าคน ผู้หญิงเจ็ดร้อยผู้ชายเจ็ดร้อยช้างเจ็ดม้าเจ็ดแพะเจ็ดแกะเจ็ดอย่างละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยวัวควายทั้งหมดอย่างละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนะฮะ นั่นพิธีการบูชายันใหญ่ นะในครั้ง ก่อนพุทธกาลแม้พุทธเจ้าก็ยังไปโปรดเขาหลายที่หลายแห่งนะครับในพิธีบูชายัน ฉะนั้นก็เรื่องที่เล่าให้ฟังว่าแพะเนี่ย นะแพะมันก็ระลึกชาติได้ นะพอทิสาปาโมกสั่งลูกศิษย์ ให้ไปจัดการล้างแพะให้สะอาด แล้วก็เอาพวงมาลัยคล้องคอเขาด้วยและบอกด้วยวันเนี้ย นะเจ้าจะต้องถูกบูชายัน คนใช้นะลูกศิษย์ก็ไปทำความสะอาดแพะอย่างดีทำความสะอาดแล้วก็ บอกว่าเจ้าแพะเอ้ยวันเนี้ย นะอาจารย์ให้เอาพวงมาลัยมาคล้องคอเจ้าเจ้าจะต้องถูกบูชายันแพะมันหัวเราะใหญ่เลย มันดีใจนะฮะ เอาไอ้ไอ้ลูกศิษย์มันก็บอกเอ๊ะ มันทำไมดีใจแปลกใจ พอแพะหัวเราะไปไม่นานเท่าไหร่ฮะแพะร้องไห้ แพะร้องไห้ไอ้คนที่ทำความสะอาดมันก็บอกแพะ เมื่อกี้เองหัวเราะอย่างดีอกดีใจแต่ตอนนี้เองทำไมถึงร้องไห้ แพะมันก็บอกว่าท่านจงถามเราต่อหน้า ต่อหน้าอาจารย์ ตกลง นะ ลูกศิษย์ก็ จูงแพะไปบอกไปหาอาจารย์ บอกอาจารย์อาจารย์ นะแพะเนี่ยท่าแรกมันดีใจ ที่จะต้องถูกฆ่าบูชายันมันหัวเราะใหญ่ แต่ไม่นานเท่าไหร่แพะมันก็ร้องไห้ นะข้าพเจ้าจึงอยากจะรู้ว่าทำไมมันหัวเราะแล้วทำไมจึงร้องไห้แพะมันบอกให้มาถามต่อหน้าอาจารย์ อาจารย์ก็เลยว่าไงแพะทำไมเจ้าหัวเราะ แพะมันก็บอกว่าที่หัวเราะก็เพราะว่าดีใจ จะหมดเวรหมดกรรมวันนี้ นะเพราะว่าถูกตัดคอมาแล้วสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาติ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่จะหมดเวรหมดกรรมเนื่องจากการถูกตัดคอนี่ข้าพเจ้าดีใจมากนะไม่เสียใจ อ้าวแล้วเมื่อกี้ หลังจากเจ้าหัวเราะแล้วทำไมเจ้าร้องไห้ แพะก็บอกว่าที่ร้องไห้ก็เพราะสงสารอาจารย์ อาจารย์จะต้องถูกตัดคอเหมือนข้าพเจ้าอีกห้าร้อยชาติจะต้องลำบากยิ่งกว่าข้าพเจ้ายิ่งนักข้าพเจ้าลำบากชาตินี้ชาติเดียวแต่อาจารย์ต้องลำบากอีกห้าร้อยชาติ อาจารย์ว่าไงฮะเราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ฆ่าเจ้า นะเจ้าก็จะยังไม่หมดจากบาปจากกรรม แพะก็บอกถึงเจ้าไม่ฆ่าท่านไม่ฆ่าเราเราก็ถูกตัดคอวันนี้ นะอาจารย์ก็ยิ่งสงสัยใหญ่เมื่อเราไม่ไม่ตัดคอท่านเราไม่สั่งใครตัดคอใครจะมาตัดคอท่าน แพะก็ยืนยันว่าวันนี้เราต้องถูกตัดคอแน่นอน เนี่ยฮะ ถ้างั้นเราจะ ป้องกันภัยจากท่านเป็นอย่างดีท่านจะต้องอยู่ในสายตาของเรา เราจะให้ลูกศิษย์เราดูแลท่านไม่มีใครมาตัดคอท่านได้เป็นอันขาด แพะก็บอกลองดู ตกลงอาจารย์ลอง ดูแลแพะอย่างดีครับ พอตกบ่าย พอตกบ่ายฝนครึ้มฟ้าผ่าลงมาที่ชะง่อนผา นะฮะก้อนผาเนี่ยกระเด็นมาตัดคอแพะขาดเลย แพะคอขาดโดยที่ไม่ต้องให้ใครตัด อันนั้นแพะก็หมดผลของกรรม ไม่ต้องให้ใครมาตัดแต่ถึงคราวแพะจะต้องรับกรรมจากการถูกตัดคอถึงไม่มีใครตัด ก็มีธรรมชาติมาช่วยตัดให้ นั่นคือเป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรมที่จะต้องได้รับชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ดังนั้นครั้งนั้นพระพุทธเจ้า เป็นเทพบุตรมาปรากฏ ในอากาศ นะประกาศให้ทราบ ถึงที่สาปาโมก ว่า กรรมนั้นมีจริงและผลของกรรมก็มีจริง ทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้นเหมือนแพะ ตัดคอผู้อื่นเขาไว้ก็ได้รับผลต้องถูกคนอื่นเขาตัดคอถึงห้าร้อยชาติแม้ชาตินี้ท่านไม่ตัดนะผลของกรรมเขาก็จัดการตัดให้ นี่เป็นของจริงเพราะฉะนั้นก็เราดูฮะ บุพเจตนาเนี่ยสำคัญมากนะฮะ ต้องการให้เขาอะไรให้เขาคอขาด อันการสั่งให้เขาทำ สั่งให้เขาตัดคอเนี่ย นะสั่งให้เขาตัดมือตัดแขนตัดเท้าเนี่ย คำสั่งเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรครับบุพเจตนา นะ อะไรกรรมชรูปต้องสร้างรูปซะก่อนแล้วจึงค่อยสั่งนะฮะ สั่งแล้วตัวเองทำก็ได้รับผลเหมือนกันใช้คนอื่นทำก็ได้รับผลเหมือนกันงั้นกรรมเนี่ยทำเองก็ได้รับผล แม้ใช้คนอื่นตัวเองก็ได้รับผลด้วยหุ้นส่วนกัน ใช้เองตัวเองฆ่าก็เหมือนคนไทยคนอื่นฆ่าใช้คนอื่นฆ่าเหมือนตัวเองฆ่าเหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ให้เราได้เข้าใจไว้ว่าการสร้างกรรม คือสร้างอารมณ์ขึ้นมาก่อน สร้างอารมณ์ขึ้นมาก่อนแล้วก็ทำไปตามอารมณ์ที่ตนเองสร้าง ใครเป็นผู้สร้างอารมณ์จิต จิตสร้างอารมณ์นั้นขึ้นมาจิตที่สร้างอารมณ์นั้นขึ้นมานี่แหละภาษาธรรมะเรียกว่าจิตตชรูป เมื่อสร้างอารมณ์ขึ้นมาแล้ว ก็ทำลงไป การทำลงไปตามที่จิตสร้างนั่นแหละเรียกกันว่ากรรมัชรูปรูปที่เกิดจากกรรม ฉะนั้นท่านทั้งหลายครับ ทำกรรมสำเร็จลงไปแล้วเนี่ย ด้วยอำนาจของจิตสร้างรูปขึ้นมาทำกรรมสำเร็จแล้วกรรมที่สำเร็จนั้นเรียกภาษาธรรมเรียกว่ากรรมชรูป กรรมชรูปก็สร้างรูป ที่จะไปปฏิสนธิในภพใหม่ต่อไป เมื่อลูกแก่ถึงกาลเวลาแล้ว กรรมชรูปที่สร้างรูปขึ้นมานั่นแหละก็จะถูกตัดคอ ถูกตัดคอครับเหมือนกับตนเองที่สร้างกรรมไว้นั่นนะครับเพราะเจตนาเนี่ยเป็นผู้สร้างอารมณ์นั้น แล้วก็กระทำไปตามอารมณ์ที่สร้างนั้นสำเร็จ ด้วยอำนาจของจิตตชรูปและ การกระทำกรรมลงไปทำกรรมลงไปก็มีผลของกรรมภาษาธรรมเรียกว่ากรรมชรูปรูปที่เกิดจากผลของกรรม ตรงนี้ เราเรียนกันไม่ค่อยจะถึงนะฮะเพราะมันอยู่ใน อภิธรรม ในส่วนของรูปสมุฏฐาน ร่างกายเราเนี่ยมีสมุฏฐานที่เกิดจากกรรม นะฮะร่างกายเราเนี่ยมีรูปที่เกิดจากกรรมโดยสมุฏฐานเดียวมีถึงเก้านะ เก้านั่นคือปสาทรูปเนี่ยมีห้าจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทห้านี่เกิดจากกรรมโดยสมุฏฐานเดียว ภาวะความเป็นหญิงภาวะความเป็นชายเป็นเจตนะ นะแล้วก็หัตถยรูปรูปที่เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของจิตนี่ก็เกิดจากกรรมโดยสมุฏฐานเดียวแล้วก็ชีวิตนะชีวิตรูป นะรูปที่ทำหน้าที่ควบคุมกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมในภาษาธรรมะเรียกว่าชีวิตรูป นั่นในตัวเราเนี่ยมีรูปที่เกิดจากกรรมโดยสมุฏฐานเดียวเนี่ยเก้ารูป เก้ารูป ภาษาธรรมะเรียกว่ากรรมชรูปแปลว่ารูปที่เกิดจากกรรม ทำกรรมดีก็มีกรรมชรูปที่ดีรักษา ทำกรรมที่ไม่ดีก็มีกรรมชรูปที่ไม่ดีมา รักษาฉะนั้น รูปที่เราได้สร้างไว้นะถ้าตัดคอตัดแขนตัดขาใครเข้าไว้เมื่อถึงคราวกรรมนั้นให้ผลกรรมชรูปตรงนั้นก็จะมาปรากฏ ให้ถูกตัดแข้งตัดขาครับ นี่คือ รายละเอียด เบื้องหลังของการทำกรรมนะ เบื้องหลังของการทำกรรมฉะนั้นหัวใจสำคัญคือเจตนานะฮะ เจตนาในส่วนของบุพเจตนา ต้องการอะไรไว้เจตนาส่วนที่สองคือ อ่ามุญจะเจตนาเจตนาทำลงไปตรงนั้นและเจตนาส่วนที่สามคืออปละทำเสร็จแล้วตามที่บุพเจตนาและมุญจะเจตนาทำเสร็จแล้วสำเร็จเป็นกรรมอย่างสมบูรณ์แล้ว กรรมที่สำเร็จครบสามการเนี่ย ยังผลให้ได้เกิดในภพใหม่ ทำหน้าที่ปฏิสนธินะฮะ กรรมครบสามประการเนี่ยนะ มีผลสองส่วนหนึ่งปฏิสนธินำเกิดในภพใหม่ถ้าเป็นกรรมดีก็มีสุคติเป็นที่ไปถ้าเป็นกรรมที่ไม่ดีก็ลงสู่ทุคติ ส่วนที่สองคือปวัตติให้ผลหลังจะเกิด อย่างเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ก็เรียกว่ามีกุศลนำเกิด ผลของบุญนำเกิดเกิดเป็นมนุษย์แต่เกิดมาแล้วมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมีภัยมีความพิบัติเสื่อมลาภเสื่อมยศเสือจี้เสียงถูกนินทาเหล่านี้เป็น ประวัติการของกรรมที่ไม่ดีให้ผล กรรมที่ไม่ดีให้ผลหลังจากเกิด นั้นคนเราเกิดมาเนี่ยมีกุศลนำเกิดกับมีอกุศลให้ผลหลังจากเกิด จึงเจ็บไข้ได้ป่วยกันบ่อย นะความวิบัติต่างๆที่ประสบกันทุกวันเนี่ยมาจากประวัตินะให้ผลของกรรมให้ผลหลังจากเกิดประวัติ นะ อ้าว เรียนจบยากค่ะเรื่องกรรมนะ เพราะมันมีความละเอียด ลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะคิดเอาเองพระพุทธเจ้าจึงตรัสนะ วิสัยของกรรมเนี่ยเป็นอจินไตย วิสัยของฌานอภิญญา นะเป็นอจินไตยทั้งหมดนะครับเป็นธัมมะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุ่ยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยรับเป็นเจ้าภาพ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะครับ แล้วก็ในคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจารึกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่อาจารย์ถากรสมขันเงินคุณสำราญจันทรพิทักษ์คุณซิ่วเนียนแซ่อุ่ยคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง